มันรู้สึกอึดอัดนะที่ต้องเป็นแบบเนี้ยอยู่ในสภาพที่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ แค่เพียงเพราะว่าเราเป็นทอม ไม่ได้เป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิด แต่จะให้ทำยังไงได้เอาจริงก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบเนี้ยนักหรอกเพราะรู้ไงว่ามันผิดปกติแม่งเป็นตัวประหลาด แต่เราก็พยายามที่จะทำตัวเองให้เป็นคนดีในสายตาของครอบครัว คนมันก็เป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกัน ผู้ชายผู้หญิงแท้ๆบางคนยังทำตัวแย่ก็มี แต่ในความที่ไม่กล้าเปิดเผยอะไรเนี่ยแหละมันเลยรู้สึกอึดอัด คงเป็นเพราะความเกรงใจที่มีต่อแม่ ก็เข้าใจนะว่ามันเป็นวัฒนธรรมสมัยก่อน แต่จะให้ทำยังไงมันเลือกไม่ได้นี่ บางครั้งก็รู้สึกเกลียดตัวเองนะที่ต้องเป็นแบบเนี้ยแล้วทำให้แม่อายน้อยใจ ที่คนอื่นพูดว่าเนี่ยลูกสาวหรือลูกชายใจเราอะอยากจะว่าอะไรก็ว่ามาเหอะแต่ทำไมต้องพูดให้แม่รู้สึกด้วย คำตอบของแม่ในตอนนั้นนะที่บอกว่าลูกชายแล้วแม่ยิ้ม อยากรู้ว่าในใจแม่ยิ้มจริงเหรอ แม่ยอมรับกับคำตอบที่พูดได้เหรอ ยิ่งเราคิดแบบนั้นอะเรายิ่งอยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นเลี้ยงดูแม่ยามแก่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยังไงอะจะเป็นทอมแล้วไงอะก็อยู่ได้นะใช้ชีวิตได้ละกัน แต่ไอการที่เราจะเป็นจะทำและให้แม่ยอมรับและเห็นด้วยกับการที่เราเป็นทอมได้เหรอ เขาอุตส่าห์เลี้ยงเราเลือกทางเดินชีวิตให้เราแต่เรากลับทำมันพังด้วยคำว่าทอม ถ้าเราทำในสิ่งที่แม่มีความสุขแต่เรากลับแย่ซะเองอยากรู้ว่าแม่จะรับรู้ความรู้สึกอย่างที่เรารู้สึกบ้างไหมอะ